สวัสดีครับ ผมนายสมยศแสวงทอง หัวหน้าฝ่ายบริหารงานสาธารณสุข สังกัดกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพรครับ วันนี้ผมมีเนื้อหาสาระดีๆ ที่จะมาแนะนำให้กับพี่น้องชาวตำบลมาบยางพร กรณีกิจการที่ท่านประกอบประเภทสถานที่จำหน่ายอาหารและสะสมอาหารสำหรับพี่น้องประชาชนที่ประกอบกิจการประเภท จำหน่ายอาหารและสะสมอาหารนะครับ ท่านที่ขายร้านอาหารก็ดี ร้านมินิมาร์ทก็ดีนะครับ ท่านจะต้องขออนุญาตตามกฎหมายว่าด้วยเรื่องข้อบัญญัติองค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพรเรื่องสถานที่จำหน่ายอาหารและสะสมอาหารนะครับ กรณีท่านมีพื้นที่ประกอบกิจการเกิน สองร้อย ตารางเมตร ท่านต้องขอรับใบอนุญาต กรณีที่มีพื้นที่ประกอบกิจการไม่เกิน สองร้อย ตารางเมตร ต้องขอรับหนังสือรับรองการแจ้งสำหรับผู้ประกอบกิจการสถานที่จำหน่ายอาหารและสะสมอาหาร กรณีท่านเป็นรายใหม่บุคคลธรรมดา ให้ท่านเตรียมสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ประกอบการ สำเนาทะเบียนบ้านที่ตั้งกิจการหรือหนังสือเช่าที่ดิน เอกสารอื่น แผนผังแสดงพื้นที่ประกอบกิจการ ร้านอาหาร โรงอาหาร กรณีท่านเป็นนิติบุคคล สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนนิติบุคคล บริษัท ห้างหุ้นส่วนจำกัด หนังสือมอบอำนาจ พร้อมติดอากรสแตมป์ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านของผู้ประกอบการ สำเนาทะเบียนบ้านที่ตั้งกิจการ หรือหนังสือเช่าที่ดิน เอกสารอื่น แผนผัง แสดงพื้นที่ประกอบกิจการ
ผู้ใดประกอบกิจการสถานที่จำหน่ายอาหาร หรือสถานที่สะสมอาหาร โดยไม่ได้รับอนุญาต มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หากผู้ใดประกอบกิจการโดยไม่ได้รับหนังสือรับรองการแจ้ง มีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท หากผู้ประกอบกิจการสถานที่จำหน่ายอาหาร และสถานที่สะสมอาหาร ฝ่าฝืนข้อบัญญัติท้องถิ่น มีโทษจำคุกไม่เกิน หก เดือน หรือปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ หากผู้ประกอบกิจการสถานที่จำหน่ายอาหาร ฝ่าฝืนกฎกระทรวง มีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาท สำหรับลูกค้าหรือประชาชนทั่วไป ควรมีความรอบรู้สิทธิและหน้าที่ตามกฎหมาย โดยเฉพาะการมีส่วนร่วมปกป้องสิทธิของตนเอง ในการได้รับบริการสินค้าที่สะอาดปลอดภัย ซึ่งหากพบการประกอบกิจการที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ให้แจ้งต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่นั้น จะเห็นได้ว่ากฎหมายว่าด้วยการสาธารณสุขเป็นเรื่องใกล้ตัว หากทุกภาคส่วนช่วยกันควบคุมดูแลการประกอบกิจการสถานที่จำหน่ายอาหาร และสถานที่สะสมอาหารในพื้นที่ จะช่วยส่งเสริมให้คนไทยมีสุขภาพดีอย่างยั่งยืน
ท่านที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ท่านสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลมาบยางพร หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด สี่ แปด เจ็ด เจ็ด สอง